มาแล้วนะครับพลายงามรูปหล่อครับอันนี้ครับผม
ครับเร็วครับช่วย
อ้าวทักทายก่อนเร็ว
ดู ย่อลง ย่อ เอียงได้ ครับพี่
สุดหล่อมาแล้วครับเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของพลายงามนะครับมาอยู่กับเรา2 ปี วันนี้มาชั่งน้ำหนักตรวจสุขภาพนะครับผมช้างนอกโครงการนะครับ อยู่กับช่อง Fuji Channel นะครับผม จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ น้ำหนักแล้วก็ ส่วนสูงนะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้ว บิมดูสิบิม ขึ้นมาอยู่ตรงกลางเลยครับ แช่ก่อนครับแช่ก่อน โอ้
ลบฟาน52
3460ลบควานก็เหลือประมาณ34กว่า
3 ตัน กี่ตันเยอะ
นี่ครับนี่3460อ่ะ ประมาณ34กว่าแล้ว เดี๋ยวไปวัดส่วนสูงครับผม ไป เดี๋ยวไปดูส่วนสูงนะครับผม สิริมงคลนี้3 เมตร 80นะครับ
3 เมตรแล้ว
ฮะ
3 เมตร
โอ้โทษทีโทษที
3 เมตร 80
สิริมงคล2 เมตร 80
งานมันก็น่าอยู่ประมาณ3 เมตร
ไม่ถึงหรอก นู่นไปทางนู้น ลุ้นวัดส่วนสูงนะครับผม ปีนี้อ้วนนะครับปีนี้ ตกมันหรือเปล่า
ครับ พี่งามก็ เดินมานะครับ คุณพ่อก็ กำลังขับรถกลับบ้านนะครับ น้องปุ๊กลุกนะครับน้องก็ปุ๊กลุก <laughs> กับควานจิครับปากคำผาน
ถ่ายยาวเลย
ขายาวเลยบอก
โอ้ย ผมพาพนักงานมาชั่งน้ำหนักครับผม ไม่ได้อยู่ในโครงการ ทำถ่าย
ควานก็มือไม่หมานนะครับจับไม่ได้
แค่หนักเยอะ
นี่ครับ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนะครับเหมือนน่าจะตกทั้งวันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ตกตั้งแต่เช้านะครับ เมื่อวานก็ตกทั้งวันครับวันนี้ บอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าตอนเช้าตกเนี่ยตกถึงประมาณ10 โมงกว่าๆนะครับ แต่ก็ <laughs> เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ตากล้องจะขับรถล้มแล้วครับเมื่อกี้ ครับก็เดินมาถึง ทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ตากล้อง <laughs> จะตกรถแล้ว พี่มงคลก็กลับแล้วกลับหมดทุกตัวครับเหลือแค่ พายงามนะครับ พายงามก็ ยังไม่ได้อยู่ในโครงการนะครับก็
ไม่ได้อาบน้ำเลยครับผมพยายาม
ทั้งควานด้วยครับผม
ซิมมิมมากเลยครับ
ควานก็ ล้างหน้าแปรงฟันยังครับตั้งแต่ตัดหญ้ามานี่
ยัง เลยครับ
โอ้
ซิมมิมมากเลย
<laughs> ซิมหมิม นู่นครับ ไปแล้ว เพราะว่า ใช่ครับ อาจจะตกมันพร้อมกันนะครับ
ไหนพี่ดูบั้นท้ายหน่อยที่เขาใหญ่ขนาดไหน
ใช่ครับดูบันท้ายครับผม ไหน ตูดเมงเมง ตูดเมงเมงครับโอ้โห บักอ้วนครับบักอ้วน หมูงามหมูงามเย้ ก็ถึงบ้านแล้วครับผม นี่ ขมับก็ซึมๆนะครับใครจะเห็นใครสังเกตเห็นนะครับจุดๆเล็กๆมันซึมนะครับ นู่นสาก็หยอกพ่อนะครับพ่อก็
สงสารเลย
นี่ครับ ดูครับนี่ โอ้ มือก็ยังถือ ขี้สุพรรษาอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับ
สมุนไพรยาจีน นะบิน
อะไรครับ
สมุนไพรยาจีนครับ
<laughs> สมุนไพรยาจีนครับ
กินไหมสมุนไพรยาจีน
น่าจะ อันนี้ต้องให้ฟูจิกินครับสมุนไพรยาจีน
สมุนไพรยาจีน
นี่ครับ
กินนะจี
อยู่ทั้งครบหน้าครบตาหมดเลยครับในโรง
ภาษากดพ่อใหญ่เลยครับเอาอีกแล้วนี่เห็นไหม ตายเลยครับ
เวลาคุณพ่อมาทำความสะอาดให้นี่
เก็บที่นี่โอ้
กวนตลอดนะครับ
อะไรอย่างงี้นี่สาวน้อยนี่ สาวน้อยเบี้ยวนี่
นี่ครับ เอา พ่อปิดคลิปให้ฟูจินะครับ
โอ้ปิดคลิปไปอีก
ครับ ให้ปิดคลิปกับน้องสุพรรษา
ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ กดไลค์กดแชร์ในช่อง Fuji Channel นะครับผมกด Subscribe ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวแอกเฉย